ถ้าคุณใช้ความได้เปรียบตัวนี้นะครับ คือคุณเข้าไปเจรจาหนี้กับธนาคาร เข้าไปลดดอกเบี้ย เข้าไปปรับ ปรับโครงสร้างหนี้นะครับ คุณจะมีต้นทุนที่ต่ำกว่า คุณจะรักษาสภาพคล่องทางการเงินของคุณได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย บริษัทคุณจะยืดระยะเวลาออกไปได้ยาวกว่า บริษัทคุณจะอึดกว่านะ บริษัทคุณจะสบายเนื้อสบายตัวมากกว่า นึกภาพออกไหม ถ้าไป ถ้าไปกันเรื่อยๆแบบเนี้ย แข่งกันด้านราคาอย่างเดียว แต่ว่า สภาพคล่องอ่ะ คุณก็ยังไม่ได้มีความยืดหยุ่นจากสถาบันการเงิน อันนี้ผมบอกเลยว่าคุณอาจจะเหนื่อย แต่ถ้าเกิดคุณไปได้เรื่อยๆ แต่ว่าคู่แข่งคุณเนี่ย กลัว กลัวคำว่าติดประวัติเครดิตบูโรนะ เขายังฝืนจ่ายเรื่อยๆ สุดท้ายเนี่ย คุณไม่ต้องแข่งด้านราคาครับ เดี๋ยวคู่แข่งคุณจะตายไปเอง ตายจากการขาดสภาพคล่องนะครับ คลิปวันนี้ผมจะมาแนะนำแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับต้องบอกว่าสถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยนะต้องบอกว่าเหนื่อยมากนะครับ โดยเฉพาะตัวตัวผมเองเนี่ยต้องบอกว่า เรา หลายท่านที่ติดตามช่องผมอยู่แล้วจะรู้อยู่แล้วว่า ผมทำอะไรนะครับ แต่ว่าหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยติดตามเอาเป็นว่าแนะนำตัวเองสั้นๆง่ายๆแป๊บเดียวก็คือ ผมเป็นเจ้าของบริษัทที่ปรึกษาการเงินและกฎหมายนะครับ เรามีอาชีพในการเจรจาแก้หนี้ให้กับลูกค้าโดยเฉพาะเจ้าของธุรกิจ SME ทั้งหลายอ่ะทีนี้พอพูดถึงเรื่องธุรกิจ SME ต้องบอกว่า SME ตอนนี้เหนื่อยมากนะครับ เป็นอะไรที่เหนื่อยสุดๆละ เหนื่อยกว่ารายใหญ่นะครับ เพราะว่ารายใหญ่เขาก็มีกำลังสำรองนะครับ มีเงินทุนสำรองมากพอ แต่ว่าตอนนี้ SME ของเราเนี่ยรู้สึกว่า จะเดินต่อกันไปยังไงนะครับ พยายามหาเงินมาจ่ายหนี้นะครับ พยายามทุกวิถีทางแล้วนะครับ ลดรายจ่าย ลดต้นทุนนะครับ พยายามวิ่งหาลูกค้า แต่ด้วยความที่ตอนนี้ต้องบอกว่าวิ่งยังไงก็ตามเนี่ย ลูกค้ามันก็ไม่มาหรอก เพราะว่ามันซบเซากันทั่วประเทศนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะต้องเดินกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับธุรกิจเราหรือเปล่า ผมกำลังจะบอกเพื่อนๆว่าตอนนี้นะครับ อย่าชะล่าใจนะ เอาเป็นว่าจะเดินกันไปเรื่อยๆแบบนี้คือเหมือนกับว่าเฮ้ยคนอื่นเขาเป็นเหมือนเรา เราไม่ได้เป็นคนเดียว ถูกต้องครับ เศรษฐกิจมันไม่ดี มันเป็นเป็นทั่วประเทศอะใช้คำนี้แล้วกัน SME ประเทศไทยได้รับผลกระทบกันหมดทั่วประเทศ นะ ไม่มีอะไรดีแน่นอน แต่ผมกำลังจะให้ข้อคิดเพื่อนๆแบบนี้ครับ ถ้าสมมติว่ากลุ่มที่เราเราจะทำอุตสาหกรรมอะไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค้าปลีกค้าส่งก่อสร้างบริการ โรงงานหรืออะไรก็ตามนะครับ ถ้าเราอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่งเนี่ย แล้วทุกคนเป็นเหมือนกันหมดนะครับ คือยอดขายลดนะครับ สภาพคล่องต่ำนะครับ ทุกอย่างไม่มีเครดิตต้องซื้อขายกันเงินสดเท่านั้นนะครับ มันก็ทำให้เขาเรียกว่าเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยมันหดตัวลงนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าทุกคนเป็นทุกคนเป็นเหมือนกันหมด แต่เพื่อนๆที่ฟังผมอยู่เนี่ย ถ้าคุณเนี่ยนะครับอยากที่จะได้เปรียบนะครับ คู่แข่งคุณนะครับ ในอุตสาหกรรมเดียวกันในวงการเดียวกันเนี่ย คุณอยากจะได้เปรียบเขาเนี่ย อีกหนึ่งข้อที่ผมจะแนะนำคืออะไรนะครับ ต้นทุนหรือเงื่อนไข นะครับในการเป็นหนี้นะครับกับสถาบันการเงิน ถ้าคุณใช้ความได้เปรียบตัวนี้นะครับ คือคุณเข้าไปเจรจาหนี้กับธนาคาร เข้าไปลดดอกเบี้ย เข้าไปปรับ ปรับโครงสร้างหนี้นะครับ คุณจะมีต้นทุนที่ต่ำกว่า คุณจะรักษาสภาพคล่องทางการเงินของคุณได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย บริษัทคุณจะยืดระยะเวลาออกไปได้ยาวกว่า บริษัทคุณจะอึดกว่านะ บริษัทคุณจะสบายเนื้อสบายตัวมากกว่า นึกภาพออกไหม ถ้าไปถ้าไปกันเรื่อยๆแบบเนี้ยแข่งกันด้านราคาอย่างเดียว แต่ว่า สภาพคล่องอ่ะคุณก็ยังไม่ได้มีความยืดหยุ่นจากสถาบันการเงิน อันนี้ผมบอกเลยว่าคุณอาจจะเหนื่อย แต่ถ้าเกิดคุณไปได้เรื่อยๆ แต่ว่าคู่แข่งคุณเนี่ยกลัวกลัวคำว่าติดประวัติเครดิตบูโรนะเขายังฝืนจ่ายเรื่อยๆ สุดท้ายเนี่ย คุณไม่ต้องแข่งด้านราคาครับ เดี๋ยวคู่แข่งคุณจะตายไปเอง ตายจากการขาดสภาพคล่องนะครับ คลิปวันนี้ผมจะมาแนะนำแบบนี้นะครับ ผมจะแนะนำสี่เรื่องนะครับ ขออนุญาตอ่านแล้วกันนะครับ คือต้องบอกว่าข้อแรกนะครับ ต้องบอกว่าหนี้ที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่จำนวนไม่ใช่จำนวนหนี้นะ แต่คือนะ การไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา ในอนาคต ถ้าเราไม่วางแผนนะครับ ข้อแรกเลยเพื่อนๆต้องวางแผน นะครับ อาจจะนั่งจินตนาการคร่าวๆว่าเรียกว่างบกระแสเงินสด ไม่ต้องไปถึงขั้นไม่อย่าใช้คำว่างบกระแสเงินสดเลยมันอาจจะดูแบบจริงจังซีเรียสไป เอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านน่ะต้องมานั่งดูว่า กระแสเงินสดที่เราวางแผนกันไว้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือข้อแรกเลยต้องดูว่ากระแสเงินสดถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนนะเราเขาเรียกว่าคาดการณ์ไว้เลยว่า อนาคตยอดขายมันจะเป็นประมาณนี้กำไรจะเหลือเท่านี้ และเงินที่เราต้องชำระหนี้ธนาคารมันจะประมาณนี้นะดูกันไปยาวๆเอาง่ายๆสักปีเดียวก็พออ่ะหรือสองปีนะดูซิว่าเอาเป็นเรื่องจริงนะครับการการทำงบกระแสเงินสดหรือ cash flow เนี่ยคุณต้องมีเขาเรียกว่าอย่ามีอคติทั้งในแง่บวกหรือและแง่ลบคุณต้องเป็นอะไรที่อยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงและ ค่อนข้างที่จะมองโลกในแง่ร้ายนิดๆนะครับและดูว่ากระแสเงินสดคุณไปรอดหรือเปล่านะครับต่อมานะครับคุณต้องมานั่งดูว่าถ้านะ worst case กรณีที่เลวร้ายที่สุดของคุณมันจะเกิดอะไรขึ้นกับธุรกิจคุณมันจะเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวคุณนะครับคืออันดับแรกเลยต้องบอกว่ากลัวไว้ก่อนนะดีที่สุดกลัวไว้ก่อนอ่ะพอกลัวเสร็จแล้วกระแสเงินสดที่เราคำนวณดูแล้วโอ้แม่งถ้าเป็นอย่างนี้ไปอีกสักสองปีไม่น่าจะรอดนะอ่ะทีนี้เอาเป็นว่าเราเผื่อไว้ก่อนนะเราเผื่อไว้ก่อนแต่ว่าถ้ามันรอดเราก็พยายามทำตามกระแสเงินสดทำงบงบกระแสเงินสดที่เราที่ผมพูดไปสักครู่แล้วข้อแรกแต่ถ้า ดูแล้วมันอาจจะไม่รอดนะคุณมาเตรียมตัวไว้ก่อนดีกว่าไหมผมใช้คำนี้นะครับว่า ถ้าคุณมีเวลาเตรียมตัวหกเดือนก่อนถูกฟ้องนะครับ คุณจะป้องกันตัวได้ดีกว่านะครับหกปีหลังถูกยึดนึกภาพออกไหมถ้าคุณรู้ว่ากูไม่น่าจะรอดหรือบางทีอาจจะเข้าใจว่ารอดไม่รอดไม่รู้แต่เตรียมตัวไว้ก่อนนะหกเดือนก่อนที่คุณจะถูกฟ้องหรือหกเดือนก่อนอะไรก็ตามเนี่ยเอาเป็นว่ามีการเตรียมตัวก่อนเนี่ยนะคุณจะรอดและเจ็บตัวน้อยที่สุดมากกว่าคุณจะนะไปป้องกันตัวหลังถูกยึด นะอีกหกปีคุณก็ไม่มีวันฟื้นนะหกเดือนเตรียมตัวก่อนหกปีหลังถูกฟ้องนะต่างกันเยอะนะครับนี่คืออีกหนึ่งข้อที่ผมจะให้เพื่อนๆเป็นข้อสังเกตนะเอาไปคิดดูนะครับต่อมาหลังจากเนี้ยนะพอเราเริ่มรู้สึกว่าเราต้องเตรียมตัวแล้วต่อมาคืออะไรครับเราต้องรู้ว่าอะไรที่เรามีสิทธิ์ถูกเจ้าหนี้ยึดอะไรที่เราเอาออกได้ชิ่งออกไปก่อน อะไรที่ยังไงเอาออกก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าติดจำนองธนาคารอยู่นะก็ต้องมานั่งดูต่อว่าไอ้ทรัพย์แต่ละที่ทรัพย์แต่ละอันเนี่ยที่มันติดจำนองอยู่เรามาคุยแคะแกะเกาสามารถที่จะสร้างเงินจากสิ่งเหล่านี้ได้อยู่หรือเปล่านะครับนี่คืออีกข้อหนึ่งที่ผมจะแนะนำนะครับท่านเจ้าของธุรกิจ SME ทั้งหลายต้องบอกว่า ส่วนใหญ่เนี่ยเวลากู้เนี่ยบางแบงก์บางวงเงินกู้ในนามบุคคลธรรมดาบางวงเงินกู้ในนามบริษัทหรือนิติบุคคลนะครับผสมปนเปกันไปหมดต้องมาแยกชิ้นส่วนกันให้ดีนะครับว่าอันไหนกู้ส่วนบุคคลอันไหนกู้บริษัทแล้วถ้ามีหนี้เสียมันจะกระทบอะไรยังไงคุณต้องขึ้น flow chart แล้วก็ไล่ดูว่าอะไรเป็นยังไงแล้วคุณจะตกผลึกว่าคุณจะต้องแก้ไขยังไงนะครับผมต้องบอกแบบนี้นะครับสรุปนะครับ คุณไม่ต้องรอดจากทุกหนี้แต่คุณต้องเลือกให้ได้ก่อนว่า คุณจะสู้ กับหนี้ไหนคุ้มที่สุดนะคุณมีหนี้หลายก้อนคุณอาจจะสถานการณ์บางสถานการณ์คุณอาจชนะทุกก้อนก็ได้ทุกก้อนทุกเจ้าหนี้ก็ได้แต่บางสถานการณ์เนี่ยคุณอาจจะไม่ชนะมันมันคุณต้องเลือก คุณต้องเลือกที่ว่าอันไหนที่คุณจะชนะอันไหนที่คุณจะแพ้คุณต้องปล่อยไปปล่อยไปและให้เจ็บตัวน้อยที่สุดนะนี่คือสรุปภาพรวมของผมทั้งหมดที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆเจ้าของธุรกิจ SME ทั้งหลายนะอยากรู้ว่าไอ้ที่ผมพูดมานู่นนี่นั่นน่ะเป็นยังไงผมอย่างนี้ครับผมมีเคสตัวอย่าง นะเคสเนี้ยของผมเนี่ยนะครับเจ้าของเคสเนี่ยทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีรายได้ปีหนึ่ง สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านนะครับธุรกิจก็ยังรันไปได้ด้วยดีแต่ด้วยความที่ อ่าเริ่มระแวดระวังนะครับเพราะว่าสถานการณ์แบบนี้นะแกก็เลยเข้ามาปรึกษาผมนะบอกว่าเฮ้ยคุณอู๋อยากช่วยให้คุณอู๋วางแผนนะครับแล้วบังเอิญเนี่ยพอเราได้คุยกันเนี่ยเราเข้าไปคุยแคะแกะเกาคุยกันประมาณสัก สองสาม ชั่วโมงเนี่ยปรากฏว่าที่ผ่านมาเนี่ยทั้งพี่เขาและสามีเนี่ยก็ได้ไปสร้างสร้างหนี้สร้างสินเอาไว้เยอะนะครับไม่ว่าจะในนามบุคคลในนามส่วนตัวนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยบริษัทเนี่ยมันยังไปของมันได้อยู่และบริษัทก็จะมีวงเงินกู้ที่ยังใช้ได้อยู่แต่ค่อนข้างที่จะ เริ่มตึงๆนะครับก็เลยเข้ามาปรึกษาผมนะครับว่าควรจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับอันนี้ต้องต้องบอกว่า ผมนะในในเคสเนี้ยผมได้วิเคราะห์เจาะลึกเรียบร้อยแล้วนะครับว่าต้องทำยังไงต้องแก้ยังไงนะแต่ว่าในคลิปนี้เพื่อนๆจะไม่ได้ดูนะ เพราะมันจะเป็นคลิปพิเศษที่ผมนะครับขึ้นกระดานไวท์บอร์ดแล้วผม เขียน flowchart mind map อะไรทุกอย่างเอาเป็นว่าเป็น case study ที่สามารถทำให้เพื่อนๆเรียนรู้ได้เลยว่า ธุรกิจ SME นะครับโดยเฉพาะธุรกิจรับเหมาเอาเป็นว่าธุรกิจไหนก็ได้นะฟังฟังเข้าไปฟังได้เลยนะครับว่า มันมีข้อคิดและวิธีการอย่างไรนะครับต้องบอกว่าโดยภาพรวมผมต้องบอกว่าอย่างนี้ครับทุกหนี้เราแก้ไม่ได้หรอกถ้าเราไม่ไหวนะเราแก้หนี้เฉพาะที่เราแก้ได้แล้วสามารถทำให้เราเจ็บตัวน้อยที่สุดหรือเรียกว่าคุ้มค่าที่สุดเราอาจจะได้ มีผลประโยชน์กลับมาจากหนี้ก้อนนั้นๆนะหนี้ก้อนไหนที่ดูแล้วไม่ work แล้วก็ปล่อยทิ้งไปสุดท้ายเนี่ยนะคุณต้องเลือกว่าคุณ จะเก็บหนี้ตัวไหนคุณต้องเลือกว่าคุณจะบริหารจัดการหนี้ตัวไหนเอาให้คุ้มที่สุดกับธุรกิจคุณเอาให้คุ้มที่สุดกับ เงินที่คุณต้องเสียไปนะครับใครอยากฟังคลิปนี้จนจบนะครับก็นะครับกดสมัครสมาชิกได้เลยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับก็เข้าไปสมัครสมาชิกได้ต้องบอกว่า สมัครสมาชิกพิเศษเนี่ยต้องสมัครในช่อง YouTube เท่านั้นนะครับไม่ต้องโอนสตางค์มาที่บริษัทผมนะครับหลายๆคนโอนสตางค์มาที่บริษัทผมสมัครสมาชิกผ่าน YouTube เท่านั้นนะครับมันจะมีสองระดับนะอย่างเคสตัวอย่างที่ผมเอามาฉายเป็นภาพ เขาเรียกว่าหนังตัวอย่างให้ฟังเนี่ยอันนี้เป็นคลิปพิเศษระดับเก้าร้อยบาทนะครับมันจะมีสองระดับนะครับระดับสามร้อยบาทกับระดับเก้าร้อยบาท ระดับสามร้อยบาทเนี่ยจะเป็นระดับที่เหมาะกับรายย่อยนะครับแล้วก็ SME ที่ไม่ใหญ่มากนักส่วนระดับเก้าร้อยเนี่ยก็จะเป็นเหมาะกับรายใหญ่ซึ่งผมจะขึ้นกระดานไว้บอร์ดแล้วก็อธิบายนะทุกขั้นตอนให้เพื่อนๆดูนะครับว่าอะไรเป็นยังไงนะครับอันนี้คือจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่า ลองสมัครดูแล้วกันนะก็จะเก็บเดือนละสามร้อยเดือนละเก้าร้อย แล้วก็ตอนนี้มีคลิปอยู่น่าจะประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ คลิปแล้วนะลองเข้าไปดูลองเข้าไปศึกษาหาข้อมูลถ้าศึกษาหาข้อมูลจนเขาเรียกว่าทะลุปรุโปร่งแล้วก็ยกเลิกสมัครได้ทุกเมื่อนะครับก็คือพูดง่ายถ้าสมัครแค่เดือนเดียวก็เสียแค่สามร้อยหรือเสียแค่เก้าร้อยนะแต่ผมเองเนี่ยจะพยายามลงคลิปให้สม่ำเสมอนะครับในทุกๆทุกๆเดือนเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ คลิปนะครับจะมีบทเรียนใหม่ๆนะครับสถานการณ์ใหม่ๆที่ธนาคารปรับเปลี่ยนเงื่อนไขในการปรับโครงสร้างหนี้นะมีเข้ามาเรื่อยๆนะผมบอกเลยเพราะว่าผมเองเนี่ยมีอาชีพเป็นการเจรจาหนี้ให้กับ ลูกหนี้ทั้งหลายในประเทศไทยโดยเฉพาะ SME เป็นหลักนะเพราะฉะนั้นเนี่ย อาทิตย์นี้เจรจาเคสจบจบยังไงเอามาสรุปให้ฟังนะครับเดือนที่แล้วจบจบยังไงสรุปให้ฟังเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะมีเจ้าหนี้ที่หลากหลายที่ผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะลองไปหาดูเองว่า เราไปตรงกับเจ้าหนี้ไหนละกันนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยแนวทางหลักการจะคล้ายๆกันแต่ความยากง่ายของแต่ละเจ้าหนี้จะไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำไว้นะครับใครอยากฟัง คลิปแบบเจาะลึกนะครับสมัครสมาชิกพิเศษเดี๋ยวดูรายละเอียดใต้คลิปแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วอ๋อก่อนไปอธิบายนิดนึงเข้าไปสมัครที่หน้าช่อง YouTube เท่านั้นนะครับไม่ต้องโอนสตังมานะครับนะมันไม่ได้นะโอนสตังมาไม่ได้นะโอนสตังมาแล้วบางคนโอนสตังมาสามร้อย เก้าร้อยจะมาขอเบอร์ผมอันนี้ไม่ได้นะอันนี้สามร้อยและเก้าร้อยนี่แค่เข้าไปดูคลิปพิเศษเท่านั้นนะครับสมัครผ่านหน้าช่อง YouTube ใครที่ใช้ iPhone อยู่นะครับสมัครผ่านเบราว์เซอร์ของ Safari นะครับหรือสมัครผ่านก็พยายามใช้ระบบ Android นะมันจะเข้าสมัครได้ง่ายกว่านะจะตัดผ่าน YouTube ไม่เกี่ยวกับผมนะครับโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ